น้ำประปานะครับก็จริงๆแล้วความเค็มที่มีผลกระทบในรอบปีนี่มันก็มีน้อยนะครับในเรื่องของการผลิต น้ำเค็มเป็นน้ำประปาเนี่ยผมเรียนว่าต้นทุนเริ่มแรกเนี่ยไม่น้อยเลยนะลูกบาศก์เมตรละ30-40 บาทนะครับ30-40 บาทเวลาขายจริงๆเขาขายกันถึงลูกบาศก์เมตรละ70 บาท ซึ่งเป็นราคาที่แพงมากทีนี้ไปดู <coughs> ภูมิศาสตร์ของกรุงเทพเนี่ย ตั้งอยู่ปากอ่าวไทยนะครับซึ่งน้ำทะเลเนี่ยไม่เคยใสเลยนะครับมันมีแต่ความขุ่นเพราะฉะนั้นในการลงทุนตรงนี้ จะดึงน้ำทะเลมาทำเป็นน้ำจืดเนี่ยนะโดยใช้ RO เนี่ย ยังคงเป็นปัญหาอยู่มากแต่อย่างไรก็ตามการประปาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามศึกษาว่าเราทำทั้งหมดก็คงไม่ได้ถ้าเราทำเป็นบางภาคเป็นบางส่วนได้ไหมบางส่วนหมายถึงว่าอุตสาหกรรมที่เขามีปัญหาก็กำลังอยู่ในแนวความคิดที่จะลองศึกษาและความเป็นไปได้อยู่นะครับ
อ่า อ่าใช่ อืมอืม อืม อืม
คือตรงนี้อยากให้เปลี่ยนความคิดว่าเอาน้ำมาไล่ซึ่งน้ำปริมาณมหาศาลที่มาไล่อยู่ไม่น่ามาไล่
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าถ้าลงทุนก็ยังถูกกว่า น้ำไล่เพราะไล่นี่มันเดือดร้อนไปทั่วประเทศ ทั่วภาคเหนือทั่วภาคกลางซึ่งเดือดร้อนไปหมด
ได้
ครับ
ครับผมคิดว่าอันนี้ต้องศึกษาเพราะจะเห็นว่าตัวนี้มันเป็นโครงการของภาครัฐไม่ใช่การประปาอย่างเดียวนะครับในการที่จะไม่เอาไอ้ตรงนี้มานะครับครับก็คิดว่าต้องศึกษาต่อไปนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเมื่อกี้อาจารย์teekawuthได้จุดประเด็นเพิ่มเติมซึ่งวันนี้เนี่ยเราพูดถึงกันน้อยมากเลยในส่วนของคุณภาพน้ำแล้วก็
โอ้ มันติดเลยเนี่ย
ถือว่าเป็นเกียรติมากวันนี้ที่อาจารย์ธงชัยพนสวัสดิ์มาอยู่กับเราที่นี่ด้วยนะคะ
มันติดสองอัน
ในเรื่องของคุณภาพน้ำต้องขอความเห็นจากอาจารย์ธงชัยคือสถานการณ์แล้งเกี่ยวข้องกับคุณภาพน้ำหรือในประเด็นอื่นๆในความเห็นของอาจารย์ค่ะเรียนขอความเห็นค่ะ
ไม่รู้
ผมว่าเรื่องความเค็มของน้ำเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคอุปโภคเป็นหลัก เมื่อกี้มีการพูดกันว่ามันควรจะทำน้ำให้ ดีเพราะว่าอุตสาหกรรมเขาจะเดือดร้อนในเรื่องของถ้า TDS ตัว EC มันเกิน ผมว่าไม่ใช่หน้าที่ของการประปาที่ไปทำน้ำให้สะอาดสำหรับอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่
เพราะน้ำอุตสาหกรรมคุณภาพมันจะดีกว่าน้ำบริโภคของคน ถ้าทำให้น้ำคุณภาพขนาดนั้นคอสมันต้องเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าเอาเงินของประชาชนไปทำน้ำให้อุตสาหกรรมซึ่งหลักการมันผิดหมด
อืม
ไม่ใช่หน้าที่การประปานะครับยกเว้นการประปาไปทำให้อุตสาหกรรมแล้วขายในราคาอุตสาหกรรมนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่เอาราคาของน้ำประปาที่ประชาชนจ่ายไปทำให้น้ำคุณภาพดีเกิน
อ่าใช่ใช่ พรีเมียม อืม
ไปให้อุตสาหกรรมอันนี้ผิดหลักการ
พรีเมียม
ขออนุญาตพูดต่อได้ไหม เมื่อวานนี้ผมได้โทรศัพท์คุยกับอาจารย์ปริญญานุตาลัย อดีตรัฐมนตรีช่วยผู้ช่วยรัฐมนตรี